สวัสดีทุกคนนะ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่channel ของ วี สาม World กันอีกแล้ว คลิปนี้เราจะมาสอนทุกคนสำรองข้อมูลแชทบน ไลน์ นะ สองพันยี่สิบสอง อัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะทุกคนก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการด้วยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมที่เคยมาดูคลิปเราแล้วนะของช่อง วี สาม World หรือว่าจะเป็นคุณผู้ชมที่มาดูคลิปนี้ของช่อง วี สาม World เป็นคลิปแรกนะทุกคนก็ยังไงก็ขออนุญาตสวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยนะทุกคนก็ให้ทุกคนมาหน้าตาของอ่าหน้าหลักของ ไลน์ นะทุกคน แล้วทุกคนจะเห็นเป็นรูปเหมือนอะไหล่รถยนต์นะตรงมุมขวามือด้านบนนะก็ให้ทุกคนคลิกไปได้เลยนะตรงอะไหล่รถยนต์นะเราขออนุญาตเรียกว่าเป็นอะไหล่รถยนต์นะทุกคนอ่าก็มาหน้าการตั้งค่าแล้วนะทุกคนโอเคเมื่อเรามาหน้าการตั้งค่าแล้วให้ทุกคนเลื่อนมาตรงคำว่าทั่วไปนะทุกคนจะเจอคำว่าแชทนะทุกคนก็ให้ทุกคนเลือกตรงคำว่าแชทได้เลย โอเคทุกคนเมื่อเลือกตรงคำว่าแชทแล้วนะจะเจอคำว่าสำรองข้อมูลการแชทนะทุกคนโอเคก็ให้ทุกคนเลือกสำรองข้อมูลการแชทได้เลย โอเคทุกคนซึ่งก็จะมีข้อมูลที่ขึ้นมานะก็คือคำว่าสำรองข้อมูลตอนนี้หรือว่าความถี่ในการสำรองข้อมูลนะอ่ะสมมติทุกคนอยากจะสำรองข้อมูลณตอนนี้ณเวลานี้เนี่ยก็สามารถกดสำรองข้อมูลตอนนี้ได้เลยซึ่งเขาก็ขึ้นมาว่าคุณไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่ในขณะนี้ต้องการสำรองข้อมูลโดยใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากเครือข่ายมือถือหรือไม่นะทุกคนถ้าทุกคนมั่นใจว่าเอ๊ะเราไม่ได้เชื่อม Wi-Fi เนี่ยแล้วเราจะใช้มือถือในการสำรองข้อมูลเนี่ยถ้าทุกคนอยากจะเป็นอย่างนั้นหรือว่าอยากจะใช้มือถืออินเทอร์เน็ตมือถือในการสำรองข้อมูลเนี่ยก็สามารถกดทำต่อได้เลยนะทุกคนเราขออนุญาตทำให้ทุกคนดูเฉยๆนะทุกคนก็อ่ะเดี๋ยวเรากดตรงคำว่าความถี่ในการสำรองข้อมูลนะอ่ะการสำรองข้อมูลอัตโนมัตินะก็คือการที่ข้อมูลประวัติการแชทจะถูกสำรองไปยัง iCloud โดยอัตโนมัติในเวลาที่กำหนดโดยอุปกรณ์จะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi และเสียบปลั๊กตลอดเวลาที่สำรองข้อมูลนะถ้าทุกคนอยากจะสำรองข้อมูลอัตโนมัติก็คลิกเปิดตรงนี้ได้เลยซึ่งเขาก็จะมีข้อความที่ขึ้นมาว่าความถี่ในการสำรองข้อมูลอ่ะอันนี้ก็สามารถเลือกกันได้เลยนะทุกคนว่าจะเป็นทุกสามวันทุกสัปดาห์หรือว่าทุกสองสัปดาห์หรือว่าทุกเดือนนะทุกคนอันนี้ทุกคนสามารถเลือกได้ตามใจคุณผู้ชมเลยนะก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการสำรองข้อมูลบน ไลน์ สองพันยี่สิบสอง อัปเดตใหม่ล่าสุดก็เป็นอย่างไรบ้างถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe และก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ วี สาม World และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย